สองคน แอบเข้ามาลักลอบวางทุ่นระเบิด กรณีอย่างนี้นะฮะ กรณีอย่างนี้ ผมว่าต้องใช้ข้าวหลามเก็บเสียงครับ จะจุดสองสองก็ได้ จุดสองสองลูเกอร์สิบทับสองสองอ่ะ หนึ่งแมกกาซีนเนี่ย มันบรรจุลูกยี่สิบห้านัด แล้วใช้กระสุนหัวรู ใช้กระสุนหัวรู ติดเครื่องเก็บเสียงเข้าติดท่อเก็บเสียงเข้านะครับแล้วติด red dot จุดแดงนะครับเห็นก็เพ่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  มันเงียบนิดเดียว มันดังประมาณนี้ครับ เอาให้สุดอยู่ตรงนั้นแหละครับ แม่ทัพครับใช้ เอ็มไม่ได้มันดังครับเดี๋ยวพวกมันรู้นะครับมันแอบเข้ามาสองคนก็ นะครับ ลูเกอร์สิบทับสองสองฮะ ใช้กระสุนหัวรูนะกระสุนหัวรูฮะ โดนสะโพกเข้าไปก็แตกเลยนะครับโดนขาก็แตกเลยนะครับโดนตัวก็ตุยเลยนะฮะ และใช้ท่อเก็บเสียงท่อเก็บเสียงมันทำง่ายๆฮะทำง่ายๆวันหนึ่งจะทำพันตัวยังได้เลยท่อเก็บเสียงนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้กลับไปหาพวกมันเราก็จับกุมตัวสิครับ เราก็จับกุมตัวเราก็มาแถลงข่าวได้ว่าทำการจับกุมตัวทหารเขมร ได้ นะครับขณะเข้ามาลักลอบวางทุ่นระเบิด